เข้มแข็งหนุ่มศรรามส่งพ่อเดียสู่สวงสวรรค์หลังป๋าเดียชุมพรเทพพิทักษ์นักแสดงอาวุโส พ่อของพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่เสียชีวิตด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบขณะอายุ 78 ปีเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งในวันที่ 17 กรกฎาคม เป็นวันฌาปนกิจโดยพิธีเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ได้มีการเคลื่อนศพจากศาลาปิยชาติวัดสะเกศราชวรมหาวิหารมาที่ศาลาบำเพ็ญกุศลและทำพิธีบังสุกุลในเวลา 15:50 น.จากนั้นทำพิธีฌาปนกิจเวลา 16 นาฬิกาตามลำดับบรรยากาศงานเป็นไปด้วยความโศกเศร้าของครอบครัว ญาติและเพื่อนสนิทของพ่อเดีย มีแขกมาร่วมงานทั้งคนในวงการบันเทิงและนอกวงการบันเทิง หนุ่มศรรามน้ำตาคลอกล่าวอาลัยป๋าเดีย เผยคำสอนของพ่อเมื่อเวลา 15:45 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตโปรดให้พลตรีมิตรอนันต์จิตโสภา ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสูงเป็นผู้เชิญดอกไม้จันทร์ส่วนพระองค์เพื่อประธานฌาปนกิจศพ นายชุมพรเทพพิทักษ์ณเมรุวัดสะเกศราชวรมหาวิหารโดยมีท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ได้เดินทางมาพร้อมด้วยพระชายาหม่อมกมลายุคนณอยุธยาคุณแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคน และนายพลดอลลาพลตรีพัชรรัตกุลซึ่งท่านมุ้ยมาเป็นประธานในพิธีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตโปรดให้พลตรีมิตรอนันต์จิตโสภา ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสูงเป็นผู้เชิญดอกไม้จันทร์ส่วนพระองค์เพื่อประธานในพิธีฌาปนกิจศพ นายชุมพรเทพพิทักษ์ณเมรุวัดสะเกศราชวรมหาวิหารหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลประธานในพิธี นายพลดอนลาพลตรีพัชรรัตกุลภายในพิธีได้มีการอ่านประวัติของชุมพรเทพพิทักษ์และต่อด้วยลูกชาย หนุ่มศรรามได้ขึ้นมากล่าวถึงพ่อเดียผู้ที่พร่ำสอนอยู่เสมอว่าให้มีความกตัญญูรู้คุณคน สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตลอดทั้งงานได้ยินชื่อนายคมสันตลอดทุกคนคงคุ้นชินกับชื่อเดีย ป๋าเดียซึ่งชื่อคมสันบอกความเป็นคุณพ่อได้เป็นอย่างดีเพราะมีหน้าตาคมสันรูปหล่อรูปร่างสูงใหญ่ เป็นเด็กหนุ่มจากปากใต้คุณพ่อเข้าวงการอายุ 25 ปีชื่อจริงของป๋าอาจจะไม่ค่อยได้มีใครได้ยิน ด้านนิสัยส่วนตัวของป๋าเป็นคนสุภาพขี้เล่นมีเสน่ห์ต่อผู้คนที่อยู่รอบข้างมีน้ำใจต่อคนที่ด้อยกว่า และมีพรสวรรค์ในการทำงานป๋าอาจจะไม่ได้ร่ำเรียนมาโดยตรงเกี่ยวกับอาชีพที่ประกอบอยู่ แต่เรียนรู้แบบครูพักลักจำค่อยๆเก็บเกี่ยวความรู้ต่างๆสิ่งที่ป๋ามักจะสอนอยู่เสมอคือเรื่องความ กตัญญูกตเวทีทั้งบุตรและธิดาในเรื่องการสำนึกพระคุณต่อผู้มีพระคุณมนุษย์ต้องรู้จักคำนี้ และเป็นสิ่งที่ลูกหลานทุกคนจดจำและนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตผมขอยกตัวอย่างแค่เรื่องนี้เพียงเรื่องเดียว ก็คงพอแล้วตลอดระยะเวลาในการสวดพระอภิธรรมผมในฐานะลูกและตัวแทนครอบครัวขอกราบขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่เสียสละเวลากราบเคารพศพป๋าและขออโหสิกรรมผมกราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ และผู้มีพระคุณทุกๆท่านผมกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพหนุ่มศรรามกล่าวคำอาลัยคุณพ่อศรรามเทพพิทักษ์ จากนั้นเวลา 16:30 น.ได้เริ่มพิธีฌาปนกิจโดยให้แขกที่มาร่วมงานทยอยขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ซึ่งในงานนี้มีทั้งคนในวงการบันเทิงและนอกวงการบันเทิงมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก อาทินิโคลเทริโอ และลูกชายน้องทิกเกอร์ จิ๊บวสุ เก๋ชลดา ต้อยเศรษฐาและอีฟพุทธิไลน้อยและป่าเทพ โพงาม แหม่มคัทลียา ตั๊กมยุรา เต๋าสมชาย บัวขาวบัญชาเมฆ โดโดยุทธพิชัย นัทมีเรีย ตั๊กมยุรา เป็นต้น